สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับผม Tony Buriram ครับผมพบกับผม Tony Buriram นะครับสำหรับวันนี้ มาอีกแล้วกับหนึ่ง อี พี นะครับช่วงนี้มีดอก cactus บานเยอะมากนะครับก็ จะเป็นคลิปผสมเกสรทุกวันนะครับแต่วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการบันทึกนะครับนี่บันทึกการผสมเกสรของเรานะครับ วันนี้มีเจ้าต้นหนึ่งที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนะครับเป็นคริสตาต้าอีกแบบหนึ่งครับก็เป็นไม้หายากเหมือนกันนะครับคริสตาต้าแบบกลมครับวันนี้เราจะใช้นะครับแม่พันธุ์ เกสรของพิงค์ไดมอนด์นะครับบวกกับคริสตาต้ากลมนะครับแล้วก็มีในส่วนของไม้เมล็ดนะครับเพื่อ ผสมเกสรกันนะครับเป็นเกสรหลักวันนี้นะครับแล้วก็เจ้าคริสตาต้าต้นนี้นะครับก็มีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือดอกสีเขียวนะครับอ่า นี่ครับ ดอกสีเขียวนะครับอ่าบางคนบอกว่าดอกไม้มีสีเขียวด้วยใช่ไหมนี่ฮะ เป็นดอกสีเขียวอ่า ค่อนข้างไปเกือบเหลืองนิดๆนะครับอ่าก็เป็นสีที่ เกิดขึ้นน้อยนะครับ แต่บางท่านก็อาจจะมีแล้วนะครับแต่ผมชอบมากตัวนี้นะครับเป็นคริสกลมนะครับหน่อก็เริ่มมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าภูเขาจะหายนะครับ <laughs> ภูหาย ภูหายหมายความว่าเมื่อก่อนเขามีมากกว่าสิบ สามภูตอนนี้มันจะเข้ามาเหลือประมาณสิบเอ็ดภูละไม่รู้ว่าอนาคตต่อไปจะเป็นยังไงจะบิดไปแค่ไหนนะครับแต่ไม่เป็นไรครับก็ถือว่า เขามีเชื้ออยู่นะครับก็ลองผสมพันธุ์ดูครับเผื่อได้ลูกดีๆนะครับเอาไว้ทำสายต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูการผสมเกสรกันเลยนะครับผม ก่อนจะไปชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Tony Buriram ด้วยนะครับถ้ามีคอมเมนต์เอ่อ ถ้ามีข้อสงสัยซักถามก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับยินดีให้คำตอบทุกท่านนะครับวันนี้ถ่ายทำแบบไม่มีขาตั้งกล้องนะครับเนื่องจากขาตั้งกล้องพังแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปหามาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็ ถ่ายทำด้วยมือถือเครื่องเดียวเพียวๆด้วยสองมืออ่ะเฮ้ย <laughs> ไปกันเลยพี่น้องเอ๋ย อ่าโอเคครับวันนี้พระเอกของเรานะครับก็หนึ่งก็คือเจ้าคริสตาต้าคริสกลมต้นนี้นะครับ แล้วก็มีลูกสมุนทั้งหลายเลยอันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับนี่ไม้เมล็ดดอกชมพูนะครับม่วงชมพู ตัวนี้ก็ไม้เมล็ดนะครับสายเก่านะครับสายเก่าน้ำแหลมเฟี้ยวนะครับ แล้วก็พระเอกของเราวันนี้ก็คือพิงค์ไดมอนด์เช่นเดิมครับตัวที่เชื้อแรงที่สุดนะครับตอนนี้ที่มีนะครับ อ่าแล้วก็ แอล บี Hybrid ครับ แอล บี Hybrid หรือ แอล บี ลูกผสมนั่นเองนะครับก็รอคิว แล้วก็ส่วนนี้พี่บัมโบของเราครับ พี่ใหญ่ของเราเป็นไม้เมล็ดนะครับ อ่า ไม้เมล็ด อ่า ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ใหญ่ใจดีของเรานะครับ จาก สวนหินสินหนามพี่ อ่า พี่ต้องของเรานะครับ นี่ให้มานะครับ ไว้ทำสายเป็นไม้เมล็ดนะครับ ดอกดอกแล้วก็ยัดผสมกันไปนะครับ โอเค เช่นเดิมเช่นเคยครับ วันนี้ก็อุปกรณ์ของเรานะครับ มีดแล้วก็ฟอร์เซปคีบนะครับ อ่า มีดแล้วก็ฟอร์เซปนะครับ เราจะเริ่มต้นจาก Pink Diamond ก่อนนะครับ Pink Diamond แล้วก็มา จับคู่กับคริสตาต้านะครับ ไปลุยกันเลยครับ โอเคครับ เราไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ วันนี้ ก็ใช้วิธีการหาอะไรพิงๆเอานะครับ เป็นยูทูบเบอร์มันก็ต้องทำได้ทุกอย่างนะครับ อ่ะ โฟกัสไหม โฟกัสไหมครับ อ่า โอเค โฟกัสแล้วนะครับ ปาดเลย ปาดเข้าไป ว้าว เกสรดีมากครับ เกสรดีมาก เกสรดีมากๆนะครับ คู่นี้ เรียบร้อย ต่อไปพิงค์ไดมอนด์ครับ เกสรพิงค์ไดมอนด์ได้มาแล้วนะครับ ตัดมาแล้ว โอเค อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็เช่นเดิมเช่นเคยครับ เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ ก็ คีบเกสรมา ใส่ตรงกลางของเกสรตัวผู้นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับนี่ อันนี้เป็นฝักที่ผสมกับคิสใหญ่เมื่อคลิปก่อนนะครับ ไม่รู้ว่า จะติด หรือยังนะฮะ คิสใหญ่ อันนี้คิสเล็ก คริสกลมนะครับ <coughs> คริสกลมนะครับ คริสกลม อันนี้คริสใหญ่นะครับ สองฝักนี้นะครับ ก็รอลุ้นกันไปครับ ปีนี้มีอะไรให้ลุ้นเยอะแยะนะครับผม โอเค สำหรับพี่เบิ้มนะครับ พี่เบิ้มจะเอาใส่กับเจ้า พิงค์ไดมอนด์นะครับ พี่เบิ้มกับพิงค์ไดมอนด์ ก็กะว่าขอลูกด่างๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ลูกด่างๆไว้ก่อน เพราะว่าภูที่เขาเกิดนี่เป็นภูเขียวนะครับ ภูเขียว อันนี้ก็เป็นความรู้ที่ได้มาจากพี่ๆส่งต่อกันมานะครับ บอกว่าถ้าดอกที่เกิดจาก อ่าภูที่เป็นเขียวเนี่ยก็ความด่างหรือเชื้อก็จะน้อยลง ก็ดอกที่เกิดจากภูเขียวก็จะมีเชื้อด่างที่น้อยกว่าปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมานะครับ ผมก็ยังไม่ได้พิสูจน์แต่ว่าก็เชื่อไว้ก่อนนะครับ ก็เอาตัวเชื้อแรงอย่างพิงค์ไดมอนด์ใส่ไปก่อนนะครับ จัดไปอ่ามาครับต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ น่าจะเป็นลูกของเอเมอรัลนะครับ ความด่างเป็นด่างที่สันนะครับ ด่างสัน แล้วก็ดอกครับ เฉพาะดอกนี่ก็ด่างมานะครับ อันนี้คาดว่าจินตนาการว่าน่าจะมีเชื้อด่างที่ค่อนข้างจะแรงนะครับ เราก็จะเอาพอดีเกสรพิงค์ไดมอนด์หมดแล้ว ผมจะเอาคริสตาต้าใส่เข้าไปเลยนะครับ ลุ้นกันครับว่าลูกออกมาจะเป็นยังไงนะครับ เกสรคริสตาต้ายังอยู่นะครับ ก็คือต้นนี้นะครับ พ่อต้นนี้ แม่ต้นนี้ครับ แต่งงานกันละจับคู่กัน ถ่ายรูปจึ๊บ เรียบร้อย โอเคครับพี่น้องครับ ผมก็เรียบร้อยครับสำหรับภารกิจมื้อนี้ครับ ผมการผสมเกสรนะครับคริสตาต้ากลม แล้วก็พิงค์ไดมอนด์พระเอกของเรานะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กำลังใจกับบ่าว Tony Buriram นะครับทำง่ายขายคล่องกับบ่าว Tony Buriram ครับ cactus ต้นน้อยๆนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งรายได้เสริมให้กับหลายๆท่านที่ให้ความสนใจอยากลองเลี้ยง อยากฝึกเลี้ยง อยากลองขาย อยากทำขายก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกับบ่าว Tony Buriram ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ และพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ คลิปหน้านะครับ จะพาไปทำอะไรนะครับ นอกเหนือจากการผสมเกสร หรือจะผสมเกสรตัวไหนอีกนะครับ รอลุ้นกัน รอติดตามกัน กดกระดิ่ง กิ้ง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 ไว้ได้เลยนะจ๊ะ ทุกท่านจ๊ะอ่ะเฮ้ย <laughs> แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ อี พี หน้า สวัสดีและบ๊ายบายจ้ะ